ออกตามหาซึ่งกันและกัน เพื่อจะอยู่เคียงกันและกัน ต่างคนตั้งคำถามและหาคำตอบเมื่อไรเราจะพบกัน
จากตรงนี้ไปไกลแสนไกลหรือต้องผ่านเวลาแสนนานกับชีวิตที่เหลือฉันรู้ว่าเราต้องได้มาอยู่คู่กัน
เธออยู่ไหน
และเธอคือใคร
เธออยู่ไหน
เฝ้ารอเธอมา
ฉันอยู่ด้วยความศรัทธาว่าเธอมีจริง เราเกิดมาเพื่อเป็นของกันและกัน นี่คือบัญชาของสวงสวรรค์ให้เราต้องเจอกันสักวันในชีวิตนี้ เกิดมาดูแลหัวใจอีกดวง เกิดมาเพื่อรักแค่คนนี้ เกิดมาเพื่อมีสักวันที่ฉันมีเธอ
ต่างก็พร้อมจะไปด้วยกันพร้อมจะออกเดินทางด้วยกัน
ฝากความฝันความหวังและหัวใจเราในมือของกันและกัน เธออยู่ไหน
และเธอคือใคร
เธออยู่ไหน
เฝ้ารอเธอมา
ฉันอยู่ด้วยความศรัทธาว่าเธอมีจริง
ฮัลโหล
ฮัลโหลเปรี้ยวเหรอ เลขนะ พอดีว่าป้าท้องเสีย จะพาไปโรงพยาบาลดีไหม
ป๊าป๊าเป็นไรอ่ะ พาเข้ามาตรวจดูก่อนก็ได้ไม่เห็นเสียหายเลย พามาเลยนะ เดี๋ยวเราไปทำงานก่อน
โอโอเคโอเคงั้นเดี๋ยวเลขจะพาไปเดี๋ยวนี้แหละ
ไม่เป็นไร เดี๋ยวป๊าก็หาย อย่าคิดมากนะ
ขอบใจเปรี้ยวมากนะถ้าไม่ได้ปรึกษาเปรี้ยวเลขคงไม่ได้พาป้ามาหาหมอ
อ้าวเล่
สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีครับ
เปรี้ยวอยู่ไหมครับ
ไปส่งคนไข้
ฝากไว้ให้เปรี้ยวหน่อยนะครับ
โอ้มีเผื่อพี่ไหมเนี่ย
ทุกคนเลยครับ
โอ้ขอบคุณค่ะ
ไม่พอให้พี่เลย
ขนมมาฝากอีกแล้ว
อย่ามาทุกวันเลย
เดี๋ยวให้พี่กินด้วยนะ
จ้ากินด้วยเด้อ
วันนี้ก็ไม่ต้องกินข้าวแล้ว
กินแล้ว
แล้วใช่ไหมค่ะ
แต่ได้ไม่ต้องกินค่ะ
บอกฉันสักคำว่าเธอทำได้อย่างไรเพราะฉันรู้สึกดีทุกครั้งที่อยู่กับเธอ ที่จริงนับตั้งแต่ ที่เรานั้นรักเธอไม่คิดว่าจะรักได้มากมาย เธอรู้วิธีดูแลคนที่ห่วงใย จนฉันแปลกใจความรู้สึกที่ฉันมี เคยรักมากเท่าไร ก็ยังรักได้อีกไม่รู้ว่าเป็นได้อย่างไร ตั้งแต่พบกันวันนั้น ใจก็รู้ว่าเราจะมีกันวันนี้ เธอเติมเต็มสิ่งดีๆให้ทุกวันที่มี กลายเป็นวันที่มีความหมายไม่ใช่แค่วันพรุ่งนี้ แต่จากนี้แม้นานเท่านานสักเพียงไหน จะมีเธอจะมีฉัน มีกันตลอดไป ยิ่งพบเธอยิ่งได้รู้จัก ยิ่งรักเธอหมดใจ ขอบฟ้าไม่เคยจะเหมือนเดิมเลยสักวัน มีสีสันชวนให้มองดูอยู่เรื่อยไป ก็คงเหมือนตัวเธอ ที่มีเรื่องราวใหม่ มาทำให้ประทับใจทุกที ชีวิตของคนคนหนึ่ ได้อบอุ่นใจ และได้รู้ตัวว่าเป็นคนที่โชคดี ขอบคุณนะที่ทำให้ทุกๆนาทีได้มีความหมายที่สำคัญตั้งแต่พบกันวันนั้น ใจก็รู้ว่าเราจะมีกันวันนี้ เธอเติมเต็มสิ่งดีๆให้ทุกวันที่มี กลายเป็นวันที่มีความหมายไม่ใช่แค่วันพรุ่งนี้ แต่จากนี้แม้นานเท่านานสักเพียงไหน จะมีเธอจะมีฉัน มีกันตลอดไป ยิ่งพบเธอยิ่งได้รู้จัก ยิ่งรักเธอหมดใจ ตั้งแต่พบกันวันนั้น ใจก็รู้ว่าเราจะมีกันวันนี้ เธอเติมเต็มสิ่งดีๆให้ทุกวันที่มี กลายเป็นวันที่มีความหมายไม่ใช่แค่วันพรุ่งนี้ แต่จากนี้แม้นานเท่านานสักเพียงไหน จะมีเธอจะมีฉัน มีกันตลอดไป ยิ่งพบเธอยิ่งได้รู้จัก ยิ่งรักเธอหมดใจ ยิ่งรักเธอหมดใจ ตั้งแต่พบกันวันนั้น ใจก็รู้ว่าเราจะมีกันวันนี้ เธอเติมเต็มสิ่งดีๆให้ทุกวันที่มี กลายเป็นวันที่มีความหมายไม่ใช่แค่วันพรุ่งนี้ แต่จากนี้แม้นานเท่านานสักเพียงไหน จะมีเธอจะมีฉัน มีกันตลอดไป ยิ่งพบเธอยิ่งได้รู้จัก ยิ่งรักเธอหมดใจ ตั้งแต่พบกันวันนั้น ใจก็รู้ว่าเราจะมีกันวันนี้ เธอเติมเต็มสิ่งดีๆให้ทุกวันที่มี กลายเป็นวันที่มีความหมายไม่ใช่แค่วันพรุ่งนี้ แต่จากนี้แม้นานเท่านานสักเพียงไหน จะมีเธอจะมีฉัน มีกันตลอดไป ยิ่งพบเธอยิ่งได้รู้จัก ยิ่งรักเธอหมดใจ ยิ่งรักเธอหมดใจ